วันนี้นะคะมนก็จะมาแชร์แผนการของแบรนด์ Monsy Bikini เนาะว่าหลังจากจบสถานการณ์ตอนนี้ มันจะมีทิศทางไปยังไง แล้วก็มีการเตรียมตัววางแผนอะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปยังไงต่อจะทำดีไม่ทำดีหรือยังไงอย่างนี้เนาะวันนี้มนก็จะมาอัปเดตสิ่งที่มน plan แล้วก็สิ่งที่มนจะทำจากการที่มนคิดตอนนี้อยู่นะคะ ก็คือมนมองว่าตอนนี้เนาะสถานการณ์เนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่ก็คือคนเริ่มออกไปเที่ยวแล้ว และมนมองว่าการท่องเที่ยวอนาคตเนี่ยจะต้องบูมแน่ๆ แต่สิ่งที่มนคิดนั่นก็คือเราอะก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือจะยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่มนทำก็คือ 1 มนเดินหน้าผลิตคอลเลกชันใหม่ออกมา แต่มนต่อรองกับโรงงานด้วยการผลิตใน volume ที่น้อยลง เพราะว่าเอาจริงๆ คือมนก็ไม่มั่นใจว่าโรคระบาดเนี่ยมันจะมีระลอก2หรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องลงทุนแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ต้อง save ตัวเองด้วย ดังนั้นมนก็จะผลิตตัวชุดว่ายน้ำคอลเลกชันใหม่ออกมาเร็วๆนี้ แต่จะลดจำนวนลง สิ่งที่มนจะทำเพิ่มเติมก็คือมนจะเพิ่มลายสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าแบบใหม่ แต่จะเป็นเสื้อผ้าที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนึกออกไหมคะ ใส่ทำงานได้ใส่อยู่บ้านได้ใส่อะไรเงี้ย คือมนจะต้องเพิ่ม product ตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าโควิดเนี่ยมันสอนให้มนรู้เลยว่าเราจะเอาชีวิตเราเอาแบรนด์เราไปผูกไว้กับ product ตัวเดียวมันไม่ได้นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ แบรนด์ของเราก็ต้องไปต่อธุรกิจเราก็ต้องไปต่อ ซึ่งวันนี้มนก็เลยแบบว่าอยากจะออกมาให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ตามมนอยู่ว่าแบบจะทำดีไม่ทำดีมนยังเดินหน้าลุยต่อนะคะ แต่แค่มีการเพิ่มแผนก็คือลดจำนวนในการผลิตน้อยลงแต่ละแบบแต่จะเพิ่มแบบให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแผนส่วนตัวของมนสำหรับวันนี้ตอนนี้เนาะซึ่งในอนาคตมนก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่สุดท้ายสิ่งที่มนได้เรียนรู้มากๆก็คือ เราจะต้องพร้อมปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กับสถานการณ์อะให้มันเร็วที่สุดแล้วก็เราอะจำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องทำใจยอมรับกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมองหาหนทางที่จะทำยังไงก็ได้ ให้เรารอด มันจะต้องไม่ใช่แค่รอดนะคะ ทุกคน มันจะต้องมีหนทางที่จะทำให้เรารอด และเรายังคงเติบโตเดินหน้าไปได้ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ลังเลอยู่นะคะ มนยังคงเดินหน้าไปต่อลุยต่อค่ะ ไปค่ะ